นี่ครับพี่น้องใส่เพิ่งใส่เมื่อกี้ครับ โดนแล้วครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง โอ้โหเจอแล้วครับเจอแล้วครับ เอาแล้วโอ้ยหนูเท้าน้อยครับ โอ้ยรุ่นนี้ รุ่นเบาน้อยครับ เอาแล้วพี่น้องครับ เจอจนได้ครับนึกว่าจะแห้วแล้ววะนี่ เจอแล้วครับผม หมานหมานตะเศร้าเลยครับนี่ อู้ อู้ หนูเท้าน้อยครับ ถือว่าโอเคครับรุ่นนี้ครับผม หมานอีกแล้วพี่น้อง สองแต้มครับ อีกแล้วครับผม สวัสดีครับผม บ่าวลาครับ พาพี่น้องมาใส่บ่วงครับ เป็นไม้แบบ เป็นไฮหน้าแบบ เป็นไฮหน้าข้างนะครับพี่น้อง เจ้าของก็เจ้าบอใส่นะครับ เอ้าพี่น้อง โอ้หนูเขาออกไปแท้ โอ้ยช็อตเด็ดครับผม นี่พี่น้อง เพิ่งจะหัวคำครับออกแล้วครับ อุ้ย นี่ครับพี่น้องใส่เพิ่งใส่เมื่อกี้ครับ โดนแล้วครับพี่น้อง โดนครับโดน ออกเร็วครับ เรียบร้อยครับจังกึ่งครับผม ขออนุญาตจัดการครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ โอ้ยดูเงาหางพี่น้อง มันสุดยอดอีหลีครับหมานหมานครับ นี่เพิ่งจะ ยังมันคำเลยพี่น้องนี่ ออกแล้วครับ โอ้ยไปพี่น้อง เดี๋ยวตรงนี้พยายามครับเพราะว่าผมเอาหมอไฟมานำอยู่ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันขออนุญาตเก็บหนูครับ เอาละพี่น้องครับ ออกยามครับ บ่หันคำบ่ได้แต่ว่าผมอยากมันออกไวครับพี่น้อง หรือบ่อยาก บ่อยากออกเมื่อก่อนนะครับ แต่คันสิรอโดนก็ บ่ได้ครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับเปิดเทื่อเพิ่นออก หัวค่ำ ตัวนี้หนูบ้านออกครับบ่วงยังเหมือนเดิมอยู่พี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับ ยังยังครับ หนูบ้านออกครับ ใส่วินีสองหลังครับพี่น้อง ข้องเดียวครับ หลัดไปเลย ตัวนี้หนูบ้านออกครับ โอ้ นี่ยังมันออกครับ หลุดกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับมีแต่ของหนูไปแล้วครับนี่ ขันออกต้องหัวคำนี้ได้การนะครับพี่น้อง ตีบ่วงทุกความบ่อย บ่เห็น ตัวนี้หนูบ้านออกครับ นี่ครับหมองมันอยู่ พี่น้อง สวยงามขนาดเลย คุณบ้านออกนะครับ แถวนี้หนูบ่ทันออกครับ เพราะว่าบ่วงนี่มัน ผ่านจากหลังเลยพี่น้อง สงสัยตัวนั้นมันออกไวครับ เลยโดนก่อนหมู่ นี่ก็จะเพิ่งประมาณหกโมงกว่าๆครับพี่น้อง เอามีตัวเดียวครับ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ หนูน่าจะออกจักหน่อยนี่คือว่าหันคำมาได้ครับพี่น้อง ผมใจห่อนครับ ติดตามอีกทีนึงครับ ทุ่มห้าสิบครับพี่น้อง ครับแต้มแรกก็ยังอยู่ในรถเลย ไปพี่น้องพาไปลุ้นครับ สิหมานหรือบ่หมานครับผม ไปชมครับ หมาในเด้อ นี่ครับของ ของหนูแดนครับ หลังแรกครับผม เดี๋ยวผมอยากแต่งบ่วงครับ ต้องดูว่าจะเป็นหนูหน่อยหนูหนูใหญ่แค่ไหนครับพี่น้อง เสียดายครับน่าจะโดนครับ กลับกลายเป็นว่าบ่วงรูดแบบจนจำเลยพี่น้องเอ้ย จังสีมีรุ่นครับ ถือว่ามีหนูครับมีโต บ่วงเห็ดประมาณนี้นะครับพี่น้อง เรียนบ้างสิครับผม โอเคครับ หนูออกไปกลางในหน้าเหมือนครับคุณ ออกแน่นอน ไปลุ้นกันครับ ลุ้นกันยาวๆเลย หลังนี้ยัง โซนนี้หนูบ่ออกครับ นี่หนูบ่ออกครับดิ <laughs> หนูบอกเลยพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ ของแท้อยู่นี่ครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่วงนี่รูดครับ บ่วงนี่รูด แต่งบ่วงก่อนพี่น้อง นี่ครับ หนูหน่อยวะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวแต่งบ่วงแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ไม้บ่วง อุ้ยพี่น้อง โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เอาแล้วโอ้ยหนูเท้าหน่อยครับ โอ้ยรุ่นนี้ รุ่นเบ้าหน่อยครับ เอาละครับขอจัดการก่อนพี่น้อง ยอดเลยครับ <laughs> นึกว่าหนูใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาละครับผม นี่แหละครับ มันหมานครับรอบ เกือบสองทุ่มครับพี่น้อง ตัวเห็ดมันตายครับ โอ้ยบัวหน่อยนะครับ หนูเท้าใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ เอามันหมานครับมันหมานพี่น้อง ติดตามครับ อยู่ว่าจะบ่มีตัวแล้วพี่น้อง แต่เหยียบบ่วงผ่านไปเลยครับ ติดตามเรื่อยๆครับ ติดตามครับ เต็มแหลกมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้ บ่วงยังเหมือนเดิมครับ หนูมันออกครับ บ่ออกพี่น้อง เอาละครับ สรุปผลงานครับ รอบยามรอบ สองทุ่มนี้ในตัวเดียวครับพี่น้อง ต้องมาลุ้นกันมื้ออื่นครับ ประมาณดึกๆแน่หน่อยครับผม มีสองตัวครับ นี่พี่น้อง มันๆครับ ไปออกเมื่อครับผม เจอกันพื้นเสาครับ สวัสดีรอบเช้าครับ เบาละครับผม พยายามบ่วงหนูครับ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับโปรดติดตาม ขึ้นได้มาสองครับ ตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าหนูจะบ่ออกครับพี่น้อง ถือบ่วงมาเสริมน้ำครับยามเช้า โอ้ยหนูยังแล่นอยู่พุ่นครับพุ่น พุ่นพุ่น หนูมาถือกบ่วงครับ โอ้ผ่านซื่อๆพี่น้อง หนูยังแล่นเสืออยู่ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ ไปลุ้นกันต่อครับ เอาละครับยังปกติอยู่ครับผมพี่น้อง กับไม้ไม้เป็น เสือก พลาสติกนะครับเป็นถุงพลาสติกครับไม้ไว้กันลืมพี่น้อง ยังดีอยู่ครับ หนูบ่แล่นบ่ ยังโอเคครับปกติ ตามครับ นี่ครับเป็นไม้ไว้แนวนี้ครับพี่น้องกันลืมครับ หนูคุกนี่บ่ออกครับผม นี่ครับมองคุณอยู่ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ สิบ่หมานแน่บ่ หนูก็ทันออกครับ บ่วงยังอยู่ดีอยู่ครับ คือบ่เห็นบ่วงนะพี่น้อง อยู่ดีเบิดทุหลังครับผม เอาแล้วพี่น้องครับ เจอจนได้ครับนึกว่าจะแห้วแล้วมื้อนี้ อู้ เจอแล้วครับผม หมานหมานตะเศร้าเลยครับนี่ แต้มเดียวก็เป็นผลครับพี่น้อง โอ้อยากจัดการครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด เรียบร้อยครับผม นี่ครับมาถืออยู่ไกลๆครับพี่น้องนี่ โอ้ยห้อยเละเลยครับ อืม บ่วงนี่มุนเลยพี่น้อง มันหมานมันหมานครับผม สุดยอดครับ ดูว่าจะบ่มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับผม แต่บ่วงคันนี้ผมจะบ่กู้นะครับผมจะแซ่ไปนี่ล่ะ มื้ออื่นเช้าก็จังมาลุ้นกัน เพราะว่าผมก็เสริมไปอีกแล้วสี่ห้าขั้นครับ อ่ะหมานครับผม เอาอีกแล้วตัวนึงพี่น้อง เฮ้ย คือดี โอ้ โอ้ หนูเท้าน้อยครับ ถือว่าโอเคครับรุ่นนี้ครับผม หมานอีกแล้วพี่น้อง สองแต้มครับ อีกแล้วครับผม หมานหมานครับ สองแต้มพี่น้อง โอ้ติดซ้อนๆกันเลยครับนี่ โอเคเลยครับพี่น้องมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งจนได้ครับผม อ่ะขออนุญาตเก็บ ยอดครับสุดยอด เรียบร้อยครับ สองแต้มพี่น้อง ใส่ถุงไว้แล้ว ออกเมื่อครับผม เดี๋ยว มื้ออื่นครับ มาลุ้นกัน แต่ว่าผมจะไปหาบ่วงมาเสริมอีกนะครับพี่น้อง ยังมีหม่องใส่ หลายอยู่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ครับสมัยที่สวยนะครับนี่